วันหยังก็
วันพุธครับ
วันพุธ
<chuckles>
<laughs> วันพฤหัสบดีสีแสดอ่า
มื้ออื่นครับ
โอ้มื้ออื่นเนาะพฤหัสบดีอ่าฮะ
ซื้อสีแสให้ลูกหมดแล้ว
อันอันอันนี้คือคักกับมือนั้น มือนั้นรู้สึกสีมันบ่เลยลงบ่เนาะ ตัวใหม่ตัวใหม่หรือตัวเก่าอันนี้ฮะ
บ่ จะไม่ครับ
เออ รู้สึกว่ามันมันอันนั้นมันบ่คือของรุ่นนั้นนะ
ครับผม
เออเออเอาเอา สวัสดีค่ะ
จุดจบของคนคลั่งรัก ก็คือถ้าเปียงตายผู้ทั้งคู่อายสัวสำใด ก็ยังฮักอายคือเก่า หลอกลวงน้องมามากมาย เป็นควายให้อายสวมเอา ให้โอกาสแล้วยังคือเก่า ว่าเศร้าตัวน้อง อาย เสียใจลา ใจลากว่าสิขอลาพี่แต่หัวใจนี่ติยังฮักอายเหลือล้นคนเว้าก็บ่ฟัง ฮักห่างห่างที่อายปล่อยเลยปา มันยังมีราก